สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วกับที่ที่เดิมนะคะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่โบได้ไปอ่านคอมเมนต์นะคะในคลิปเปิดคลังรถไฟฟ้าแบบคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนก่อนเลยค่ะ ที่มาคอมเมนต์กันให้ความสนใจนะคะกดไลค์กดแชร์กันนะคะ อย่างล้นหลามเลยก็ว่าได้นะคะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะวันนี้ค่ะโบก็เลยมาตอบคอมเมนต์นะคะแต่ละคอมเมนต์ที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะก็เลยวันนี้นะโบจะพาทุกคนมาเปิดภายในรถไฟฟ้ากันค่ะเพราะว่ามีหลายคนเรียกร้องมาค่ะว่าคุณโบคะคุณโบคะนะคะ อยากจะรู้ว่ารถไฟฟ้าที่มีนะคะ แต่ละคันภายในมันจะเป็นยังไง body จะใหญ่จะกว้างจะอะไรมากแค่ไหน ทุกคนต้องบอกก่อนเลยนะว่าข้างหลังโบเนี่ยเป็นรถไฟฟ้ารอจอดอยู่ประมาณ 20-30 คัน แต่ถ้าใครที่ดูจากคลิปนั้นมาแล้วนะคะเรามาเปิดดูวันนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าเอ๊ะคุณโบทำไมรถมันหายไปเยอะจังเลยแน่นอนค่ะ เรามีปล่อยรถไฟฟ้าออกทุกวันนะคะ ก็ย้ำกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันว่ารถไฟฟ้าของโบเนี่ยมีทั้งเป็นรถไฟฟ้าที่เป็น used car ใช้แล้วแบบเจ้าคันนี้นะคะ ZSEV ตัวนี้นะคะ ปี 20 นะคะก็เป็นรถที่ใช้งานแล้วนะคะ หรือว่านะจะเป็นอย่างเจ้าพวกตัว MG4 ตัวนี้นะคะ ก็เป็นรถที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน แต่เวลาลูกค้าซื้อลูกค้าจะต้องจัดไฟแนนซ์เป็นนามมือสองอันนี้ขออธิบายแบบชัดเจนเนาะจะได้งดดราม่านะคะ ในสองตัวราคาเราก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ที่ถูกกว่าป้ายแดงนะคะ อีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่วันนี้นะใครสนใจตัวไหนนะก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะตอนนี้ รถไฟฟ้าทุกคนนะคะมาดูภายในรถไฟฟ้ากันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะสวยขนาดไหน รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นนั้นแค่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มากันที่ตัวแรกก่อนเลยค่ะ พอพูดถึงรถ used ใช่ไหมก็หนีไม่พ้นเลยกับเจ้าคันนี้ค่ะ MG ZS EV ปี 2020 ตัวนี้นะคะก็เขาเรียกว่าเป็นรถยนต์ใช้แล้วนะคะ1คันทุกคนค่ะก็ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกก็ว่าได้นะคะในของบ้านเราถ้าเราเห็นหน้าค่าตาการดูดิทุกคนดูเจ้าคันนี้นะตัวนี้ปี 20 ค่ะ เลขไมล์70,000 โล คือเบาะพลาสติกเขายังไม่ได้เอาออกนะคะทุกคน คือยังอยู่ในสภาพที่ใหม่กริบยังมีกลิ่นใหม่อยู่ติดกับรถอยู่เลยค่ะ คันนี้มีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซันรูฟนะคะ แล้วก็ ช่วยเบรกด้านหน้า Keep Lane Adaptive Cruise Control นะคะเบาะหน้าที่เป็นไฟฟ้าและเบาะพับ 60-40 ได้ ตัวนี้มี Home Charger มาให้แล้วด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะคันนี้เป็นตัว ZEV นะคะ ด้านในก็ OR อลังการค่ะนะคะ นี่เลยเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็น เพราะวันนี้โบมองว่าหากคุณอยากลองเล่นรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งอะแต่ว่าไม่ได้อยากเล่นป้ายแดงอะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติไปซื้อป้ายแดงแล้วแบบมันไม่ถูกอกถูกใจเวลาขายต่อมันขาดทุนเยอะใช้เงินออกรถก็เยอะ อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่โบจะแนะนำเพราะว่าเขาไม่ต้องใช้เงินออกรถคันนี้สามารถออกรถเริ่มต้นได้0 บาทเลย เพราะว่าวันนี้ถ้าทุกคนซื้อไปในราคามือสองอะค่ะ แล้วอีกนิดนึงอะเราใช้แล้วรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนรุ่นเป็นป้ายแดงวันนี้ฉันใช้รถไฟฟ้าจนชินแล้วฉันรู้จักแอปมาแล้วรู้จักระบบมาแล้ว ก็เลยอยากจะเปลี่ยนเป็นป้ายแดงละเป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้น อันนี้คุณเอาไปขายคุณก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าตัวคันนี้นะคือเลขไมล์70,000 โลเองคือสภาพกริบมากๆนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปกันต่อเลยค่ะนะคะสำหรับรุ่นต่อไปที่โบจะพาไปดูนะคะ ก็เป็นรุ่นบริเวณด้านข้างนี้แล้วกัน เจ้าคันนี้นะคะเป็นตัว Neta V ค่ะ เป็นรถไฟฟ้าไซส์เล็ก ที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะ ก็ต้องรู้จักน้องแหละเพราะเดี๋ยวนี้นะคะ ก็ มีให้เห็นทั่วไปตามท้องถนนและอันนี้ให้ดูสีชมพูวิ้งๆเลยแต่บอกก่อนนะว่าคันนี้ในคลิปติดจองแล้วนะคะ ติดจองเมื่อวานเลยนะคะ อันนี้น้องก็เป็นรถไฟฟ้าที่เป็นขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กมากมายนักนะคะ ก็สามารถนั่งได้ขับได้แบบสบายๆ เดี๋ยวโบลองเข้าไปนั่งให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะได้ลองดูว่ามันไซส์มันเป็นประมาณไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหมคะ ก็นั่งได้แต่ค่ะทุกคนสบายๆนะคะ ก็ไม่ได้อึดอัดมากนะคะ แล้วก็ พื้นที่ด้านในก็มีarea มีช่องเสียบ USB ควบคุมทุกอย่างในจอนี้นะคะ ถือว่าอันเนี้ยมันจะเหมาะกับใครหรือว่า นักศึกษาจบใหม่นะคะ ที่อยากได้รถสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้ในเมืองนะคะแล้วก็อยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะเพราะว่ามันไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันเลย มันชาร์จไฟอย่างเดียว ชาร์จไฟบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ อยากได้งบผ่อนแบบสบายๆนะคะ7,000อะไรประมาณนี้คันนี้คือตอบโจทย์มากนะคะ แล้วก็หรือคุณพ่อคุณแม่คนไหนวัยเกษียณและช่วงเกษียณแค่ต้องการรถเล็กๆขับไปส่งหลานไปทำงานนะคะ แล้วก็ไปทานข้าวนะคะ แค่นั้นนะในชีวิตใช้รถแค่นี้ มีรถน้ำมันอยู่แล้วคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากเพราะว่าราคาน้องไม่แรงนะคะ ค่าตัวน้องไม่แรงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบรู้สึกไม่อยากได้รถใหญ่มากเพราะว่าขนาดน้องก็คือกำลังอยู่ในไซส์ที่มันพอดีนะคะ พอดีพอดีเนาะตัวนี้ก็จะมี wall box ให้มีประกันชั้นหนึ่งให้นะทุกคนนะ อันนี้จะเป็นตัวชาร์จฉุกเฉินเอาไว้ก่อนนะคะ wall box เนี่ยจะไปกับรถวันที่เราแจ้งติดตั้งให้นะคะทุกคนค่ะอันนี้น้องมีสีชมพูอันนี้เจ้าตัว neta เนี่ยก็จะเหลือทั้งหมดตอนนี้เหลือแค่2คันและจะเหลือชมพู1คันกับสีเทาอีก1คันเท่านั้นนะสำหรับน้อง neta คราวนี้เดี๋ยวโบพาทุกคนมาดูต่อดีกว่าเห็นไหมทุกคน นี่นะคะ ชมพูอันนี้ก็จะเหลืออย่างละ1คันสีเทานี่ติดจองแล้ว มีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยนะ คือรถมันน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็น ZSEV อีกคันหนึ่งค่ะ เป็นรถ used เหมือนกันเนาะ ซึ่งคันนี้ก็เลขไมล์70,000เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ ทะเบียน 5377 เนาะ เป็นรถปี 20 คราวนี้โบพาดูอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นฮอตฮิตยอดนิยมมากๆเลยสำหรับใครที่เล่นรถไฟฟ้า ก็ต้องหนีไม่ได้เลยกับเจ้าตัวนี้ MG EP ค่ะทุกคน คันนี้เป็นอะไรที่ว้าวมาก แล้วใครดูมาจากคลิปนี้โบบอกก่อนว่าคันนี้เพิ่งหลุดจองนะคะ ขีดเส้นใต้ตัวใหญ่หรือว่าน้องเพิ่งหลุดจอง เลขไมล์70 โลเพิ่งหลุดจอง รถปี 23 จดทะเบียนปี 23 และที่สำคัญทุกคนเห็นข่าวไหม MG ES จะออกมาแล้ว จะมีออปชั่นเพิ่มเติมมาให้นิดหน่อยแต่ขายในราคา 969,000 แต่รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นรถไฟฟ้าที่ต้องบอกเลยว่าคุ้มที่สุดแล้วนะคะราคาประมาณ 700,000ปลายถึง 8 ต้นนะคะ ก็สามารถที่จะได้รับรถไปขับแล้ว และคันนี้ติดตั้ง wall charge ให้ฟรีพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่ง EP เนี่ยนะคะเลื่องลือมากๆ ทุกคนเชื่อไหมว่าลูกค้าโบมาซื้อกับโบเนี่ยลูกค้าโบส่วนใหญ่ที่มาซื้อรถไฟฟ้านะทุกคนจะถือถุงก๊อฟมาหาโบด้วยนะคะจะมาบอกโบเลยคุณโบครับเดี๋ยววันนี้ขอเข้าไปดูรถหน่อยนะจะเอาถุงก๊อฟไปใส่ จะได้รู้ว่าคันไหนมันใส่ถุงก๊อฟได้หรือคันไหนใส่ไม่ได้ วันนี้โบมีรถไฟฟ้ากี่รุ่นนะเดี๋ยวโบนับก่อนนะวันนี้โบมีทั้งรถไฟฟ้าทั้ง MG EP ZS EV ปี 19 ZS EV ปี 22 neta V MG4 โบมีทั้งหมดอยู่ 4-5 รุ่น BYD ก็มีนะ Tesla ก็มา แต่ไม่มีคันไหนใส่ถุงก๊อฟได้เลยนะ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าที่ราคาหลักแสน เพราะ BYD มันข้ามหลักล้านใช่ป่ะมันแตะหลักล้านไปแล้ว อันนั้นเราไม่พูดถึง อันความอเนกประสงค์แตกต่างกัน แต่จะมีแค่ EP เท่านั้น ไอ้ถุงก๊อฟที่โบบอกเนี่ยมันไม่ใช่การใส่แนวยาวนะคะ มันคือการใส่แนวขวางแบบนี้ ซึ่งมี EP คันเดียวที่ทำได้ ลูกค้าโบถือถุงก๊อฟลูกค้าโบพูดเลยว่า จริงๆจะไปซื้อ BYD ครับคุณโบ ก็เลยถามว่าทำไมไม่ซื้อล่ะคะลูกค้า BYD ใส่ถุงก๊อฟแนวขวางไม่ได้ ได้แต่แนวตั้ง นี่แหละถึงบอกไว้ว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ต้องบอกเลยว่าความอเนกประสงค์ต้องยกให้น้องเลยสำหรับ EP แล้วก็ย้ำกันตัวใหญ่ขีดเส้นใต้หนาๆเลยนะว่าน้องเพิ่งหลุดจองกับเลขไมล์แค่ 70 โลเท่านั้นค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวภาพดูฟากนู้นกันบ้างนะคะก็จะมีอีก 2 รุ่นที่อยากจะให้ดูเนาะก็จะเป็น MG ZS EV ปี 22 นะคะ แล้วก็เป็นตัว MG4 คันนี้ขับหลังนะคะขับหลังรถไฟฟ้าขับหลังเทียบเท่ากับยุโรปไปดูกันเลยค่ะ มาที่คันหนึ่งค่ะ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าที่บอกเลยว่าสวยมาก สวยกว่าทุกแบรนด์ที่เห็นมารูปทรงรูปลักษณ์ดีไซน์ด้านในความพิเศษของเขา ขับหลัง ย้ำนะคะว่ารถไฟฟ้าขับหลังทุกคนลองนึกภาพดูนะคะว่ารถในบ้านเราปัจจุบันรถน้ำมันราคาหลายๆล้านยังไม่ได้ขับหลัง แต่วันนี้ MG4 ราคา 8 แสนปลาย 9 แสนต้นขับหลังให้แล้ว กล้อง 360 มีให้ และดูทุกคนดูภายในดิ มันหรูมันเหมือนขับยานอวกาศเลยนะ เออนะคะ คือแบบคือหรูมากแล้วภายในก็กว้างมากนี่ทุกคนดู วันนี้นะถ้าอยากได้รถไฟฟ้าที่มีออปชั่นครบๆ แต่อยากได้feeling การขับขี่ MG4 เหมาะสำหรับใครรู้ป่ะ เหมาะสำหรับคนที่ซื้อรถและออกต่างจังหวัดและอยากได้รถไฟฟ้า ขับสนุกขับมันขึ้นเขาลงห้วยรับรองว่ารับประกันความมันแน่นอนสำหรับการขับขี่เจ้า MG4 คันนี้เนาะเดี๋ยวให้น้องพาไปดูข้างหลังกันต่อ คือแบบทุกคนรถมันดีมาก ดูดิ ดูด้านหลังดิ คืออุปกรณ์ accessory ทุกอย่างที่มีมาให้ คือต้องให้เขานะ ความหรูหรา ความสะดวกสบาย คือต้องให้เขาเลย จริงๆ คือน้องโอเคมาก คือน้องดีมากเลยนะ แล้วก็ข้างในทุกคนดู ความกว้างขวางเห็นยังเมื่อกี้ตากล้องซูมไปแล้วใช่ปะคือมันกว้าง มันหรู มันนั่งสบาย มันขับหลัง feeling การขับขี่โคตรดี เดี๋ยววันหลังจะพามาเจาะลึก MG4 มันน่าใช้ยังไง วันนี้ถ้ามีงบ 9 แสนกว่า ยังไม่อยากแตะล้านอ่ะ เล่นตัวเนี้ยคุ้มกว่า ได้ทั้งขับหลัง ได้ทั้ง feeling ได้ทั้งอะไรหลายอย่าง ใครสนใจอยากรู้ว่า MG4 มีออปชันอะไรที่น่าเล่นบ้างทุกคน ทุกคนช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าโบจะพาทุกคนไปเปิดคลังกันต่อ มาเจอกันอีกหนึ่งรุ่นค่ะทุกคนค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เลย MG ZS EV 1.5X ปี 22 นะคะหรือปี 23 คันนี้ออปชันเขาล้นอยู่แล้ว ออปชันเขาแน่นอยู่แล้ว เจ้าตัวปี 19 เมื่อกี้ที่โบบอกไปมีทุกอย่าง Cruise Control Adaptive นะคะ Keep Lane นะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะซันรูฟคันนี้ก็มีให้ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่มีเพิ่มเติมคือกล้อง 360 องศาค่ะนะ คือ ZEV เนี่ยโบมองว่ามันเป็นตัวหนึ่งนะ ที่สามารถน่าลองเอามาเทียบกับ BYD เดี๋ยวว่างๆไง เดี๋ยวโบจะไปหารายละเอียดให้คมชัดลึกแล้วลองมาจัดคลิปเปรียบเทียบกัน ใครอยากดูคลิปเปรียบเทียบ MG ZS EV ตัว X กับนะคะตัว BYD นะ คอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวโบทำให้นะคะ แต่คันนี้ความเป็นเอกประสงค์ก็ไม่แพ้กันนะคะ แต่ข้อดีของ MG นะคะสำหรับโบนะด้วยความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็ด้วยความที่เรามั่นใจเนี่ย จริงๆเขาก็เหมือนในส่วนของตัวรถที่เป็นแบรนด์ตลาดบ้านเราที่เรารู้สึกว่ามันมีศูนย์บริการเยอะมันอยู่มานานนะคะ การซ่อมการดูแลรักษาใช้เวลาไม่นานแล้วมีอะไหล่ตลอดชีวิตนะ ถ้าพูดถึงรถไฟฟ้า MG เนี่ยก็เป็นรถไฟฟ้าในแบรนด์หนึ่งในบ้านเราที่ผลิตรถไฟฟ้ามายาวนานที่สุดในรุ่นอื่นๆนะมีโชว์รูมมีศูนย์บริการรองรับ มีอะไหล่รองรับตัวรถที่ผลิตเข้ามานะคะไม่ใช่ตัวรถที่มาก่อนอะไหล่นึกออกไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลในเรื่องของการ maintenance นะคะการดูแลเรื่องของการรับประกันอะไรต่างๆสำหรับโบโบให้คะแนนเจ้าตัว MG ZS EV ค่อนข้างสูงนะคะหรือว่ารถไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์ MG ค่อนข้างสูงเลยและยิ่ง ZS EV อ่ะข้อดีคืออย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะความเขาเป็น ZS เนี่ยเขามีในส่วนของโจทย์รถน้ำมันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไหล่อุปกรณ์ไฟท้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้หรือว่าสามารถเขาเรียกว่า support ในส่วนของไฟฟ้ากับน้ำมันได้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุอะไรต่างๆ เวลาเราเอาเข้าไปเคลมเนี่ยนะคะ มันทำให้เราเคลมได้ไวกว่า คืออะไหล่รอไม่นานว่างั้นเถอะ แต่อันนี้แล้วแต่มุมมองแต่สำหรับโบมุมมองว่าแบบนี้นะคะ เอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนคะวันนี้โบพาทุกคนนะคะ ก็มาเปิดภายในรถไฟฟ้าของเรานะ ใครอยากได้รถไฟฟ้านี่ทุกคนดูดิ อันนี้คือไม่ต้องรอรถ แต่ถ้าใครดูคลิปเปิดคลังทุกคนจะรู้เลยว่ามันหมดไปเยอะมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว และในที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะมีติดจองกันไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นใครอยากได้รถเลยไม่ต้องรอรถนะคะ ทุกคนค่ะไม่ต้องไปนั่งโดนหลอกไปเรื่อยว่าเดี๋ยวรถจะมาเมื่อไหร่จะมาลูกค้าเป็นคนน่าสงสารมาก เซลล์บอกว่ารถจะมาสุดท้ายนะคะรถไม่ได้ขายรถคันเก่าไปแล้ว ไม่มีรถใช้อีกต่างหากนะคะมาหาเราได้เลยค่ะ เรามีรถไฟฟ้ารองรับเขาเรียกว่าได้ทุกรุ่นเลย และทุกคนมาหาโบทุกคนจะได้เปรียบเทียบด้วยนะ ว่าคันนี้มันน่าใช้คันนี้เหมาะกับลูกค้ายังไงคนคันนี้ลูกค้าเอาไปใช้แล้วประโยชน์มันจะเกิดกับลูกค้ายังไง เอาไปใช้แล้วมันจะตอบโจทย์ยังไง มันจะคุ้มค่าแบบไหนชอบแบบไหน ทุกคนเลือกได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะทุกคนค่ะรถไฟฟ้าของเราเนี่ยต้องบอกว่าเรามีโปรโมชั่นนะดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยแล้วก็มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะ และที่สำคัญที่แน่ไม่ต้องรอรถ 1 ปีถึง 2 ปีเลยนะทุกคนนะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบและเจ้ารถไฟฟ้าทั้งหลายเหล่านี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ นอกจากรถไฟฟ้าแล้วก็ยังมีในส่วนของรถน้ำมันนะคะสูงสุดมากกว่า 200 คันนะคะ รวมถึงรถตู้ด้วยนะคะ ก็ รอทุกคนอยู่ที่นี่แล้วค่ะ เรียกได้ว่ามาที่เนี่ยได้จบแน่นอนนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยากได้รถชนิดไหน เรามีพร้อมส่งมอบทุกรุ่นเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ